สร้อยประคำเส้นเนี้ย มีลูกปัดทั้งหมด 108 ลูกนะคะ ยายเตรียมเอามาไว้ทำอะไร ยายคืนเนี้ย เป็นคืนวันที่ 31 ตุลา 2566 ถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็เรียกว่าวันอะไรอะ วันเกี่ยวกับผีหลอกอะ ฮาโลวีนเหรอ นั่นแหละ เกี่ยวกับผีหลอกอะ ที่เวลาเขามีงานปาร์ตี้แล้วก็จะแต่งเป็นปีศาจไปร่วมงานกันนะคะ แต่คนไทยไม่ใช่ค่ะ ยายเตรียมตัวไว้ เย็นนี้ยายจะสวดมนต์ สวดมนต์บทคาถาเงินล้าน 108 จบค่ะ โดยจะนับจากลูกประคำเนี่ยค่ะ จะลองดู เขาบอกว่า ถ้าเราสวดมนต์บทคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย จะมีโชคมีลาภว่าซั่น ลองดูนะ พี่น้องค่ะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ แต่ที่ผ่านมาก็ยายก็สวดทุกวันนั่นแหละ แต่มันก็ไม่เคยถึง 108 จบ เพราะว่าง่วงนอน จะสวดวันละสามจบค่ะ คือหลังจากที่สวดหลายๆ บทมาแล้ว สามบทสุดท้ายก็จะเป็นพระคาถามหาจักรพรรดิสามจบ แล้วก็ตามด้วยคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยสามจบ แล้วก็ตามด้วยบทยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกค่ะ เขาบอกว่าถ้าใครสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกเนี่ย ตายไปแล้ว วิญญาณจะสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่อยากทดลองตรงนั้นล่ะค่ะ ขออยู่สร้างบุญสร้างกุศลไปก่อน อย่าลืมนะคะ เย็นนี้ใครว่างมาสวดมนต์ด้วยกันค่ะ สวดบทคาถาเงินล้านของหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ย 108 จบค่ะ ลองดูเผื่อพรุ่งนี้มีโชคนะคะ พรุ่งนี้รวยแล้วค่ะ